สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมานะคะรีวิวนะคะ ต่อนะคะไดโนเสาร์เลโก้นะคะ สีเขียวนะคะ คือตัวนี้เลยนะคะ ตัวขนาดกลางนะคะ ไม่ไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะคะนี่ คือเขาก็จะให้มาประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแขนนะคะ ก็จะประกอบนะคะ ง่ายๆนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ สำหรับเลโก้นะคะ ขนาดกลางนะคะ ไม่ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ก็นี่ค่ะ ก็มีส่วนหัวนะคะ ขยับได้นะคะ ปากของเขาขยับได้ค่ะ นี่ ตรงนี้นะคะก็จะให้มาเป็นนะคะ ส่วนส่วนประกอบลงตรงนี้นะคะ ตรงนี้ด้านหัวนะคะ หัวขยับได้นะคะ นี่ ตรงนี้ค่ะ คือด้านหาง หางของไดโนเสาร์นั่นเองนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาประกอบกันดีกว่านะคะ ตรงนี้ด้านหาง นี่ นี่ค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ กดให้แน่นนะคะ นี่ ต่อมานะคะ ด้านหัว นี่ค่ะ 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 เลโก้ของเรานะคะ สวยไหมคะน้องๆ นี่ลายเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่ แขนขานะคะ ขยับได้นะคะ ขา งา นี่ค่ะ นี่ค่ะ หางยาวมากเลยค่ะ ไดโนเสาร์ นี่ ตรงมือก็ขยับได้นะคะ นี หากน้องๆนะคะชอบคลิปนี้นะคะ กดติดตามไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ วันนี้นะคะพี่กับไดโนเสาร์ลาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ